สำหรับแผนเรื่องของการกระจายวัคซีนนะครับในล็อตแรกที่มาจากซิโนแวคเนี่ยนะครับได้ประมาณ สองแสน โดสเนี่ยนะเรากำหนดเป็นอันที่หนึ่งคือกำหนดพื้นที่นะครับที่มีความเสี่ยงมากๆก็เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดอยู่ประเด็นที่สองก็คือกลุ่มเสี่ยงที่ควรได้รับวัคซีนก็มีสองกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็เป็นบุคลากรทางสาธารณสุขกับคนที่ไปช่วยทำงานด่านหน้ากลุ่มที่สองก็จะเป็นประชาชนทั่วไปบุคคลนะฮะเหล่านี้ที่มีจำนวนในแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยคนไหนที่ควรได้รับการฉีดวัคซีนก่อนนะฮะอันนี้ดูตามหลักระบาดวิทยาคือในแต่ละกลุ่มก็สามารถดูได้อีกว่ากลุ่มไหนที่เสี่ยงมากนะครับเนื่องจากวัคซีนเนี่ยอาจจะยังมาไม่ได้ครบทุกคนเพราะเป็นล็อตแรกเนี่ยนะครับอันนี้ก็ดูตามความจำเป็นของคุณหมอที่ที่ดูคนไข้อยู่เนื่องจากว่าซิโนแวคเนี่ยนะครับเขามีการศึกษาวิจัยในคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจำนวนน้อย ไม่สามารถประเมินเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีนว่าป้องกันโรคได้มากแค่ไหน นั้นนั้นเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยคณะกรรมการเราคิดว่าคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยเรายังไม่ฉีดด้วยซิโนแวคแต่เราจะรอวัคซีนของแอสตราเซเนกาอันนี้ก็คือเป็นแนวทางทั้งหมดนะครับสำหรับใน สองแสน โดสแรก